มีเรื่องเล่าหนึ่ง เกี่ยวกับอัศวินที่กลายเป็นฤาษี ณ เมือง Lochotín ประเทศเช็ก Lochota อัศวินผู้เคยมีทั้งทรัพย์สิน ภรรยา และลูกสาว แต่เมื่อทุกอย่างพังทลาย เขาทิ้งชีวิตเดิมแล้วไปใช้ชีวิตสันโดษในถ้ำ ข้างถ้ำนั้น มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่เชื่อกันว่ารักษาโรคได้ ชาวบ้านเริ่มมาหาเขา ขอคำแนะนำและน้ำจากบ่อ Lochota กลายเป็นเหมือนฤาษีผู้รักษาที่ทุกคนให้ความเคารพ จนกระทั่ง วันที่เขาเสียชีวิต ฝูงนกนับไม่ถ้วนบินมารวมตัวที่อาสมของเขา ราวกับกำลังไว้อาลัย หรือ กำลังเฝ้ารอใครบางคน ชาวบ้านบางคนเชื่อว่า วิญญาณของเขายังคงเฝ้าดูแลบ่อน้ำ บางคน กลับบอกว่า มีบางอย่างในถ้ำนั้น ที่ไม่ใช่แค่ตำนาน